พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาล รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเผยคดีแอมไซยาไนด์จบแล้ว ยืนยันมีหลักฐานเอาผิด แอมเป็นคนสั่งซื้อเอง ทันทีที่ไซยาไนด์หนึ่งขวดไปอยู่ในมือแอม มีผู้เสียชีวิตทันที สิบเอ็ด ศพ เตรียมสรุปสำนวนส่งอัยการสัปดาห์หน้านายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีเผยแนวคิดรัฐบาลแห่งชาติ ประเทศไทยไม่เคยมี ถ้าสังคมไม่ยอมรับก็จบ ยืนยันยกเว้นการใช้รัฐธรรมนูญบางมาตราไม่ได้ เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยนำหลักฐานเพิ่มยื่นต่อกกต.บอกตอกย้ำหัวหน้าพรรคก้าวไกลถือหุ้นสื่อ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดเข้าพบผบตร.หารือประเด็นส่วยสติกเกอร์รถบรรทุก หลังมีการพาดพิงถึงภรรยารองผู้บังคับการตำรวจภูธรนครปฐม ยืนยันหากพบใครมีส่วนเกี่ยวข้องดำเนินการไม่ละเว้น กรมโรงงานอุตสาหกรรมดีเดย์ สิบห้า มิถุนายนนี้ผู้ใช้สารไซยาไนด์ทุกกลุ่มต้องลงทะเบียน ลดการครอบครองใบอนุญาตเหลือ หนึ่ง ปี ขอสคบคุมเข้มห้ามขายบนแพลตฟอร์มออนไลน์